มาสังค่ะแสงน้ำนั้นค่ะเนาะตอนดาลืมขึ้นวันมันในก็ตีมาเพมอย่างปัน อันเป็นตัวภาษาหลังงาแพทแทงสองตัวค่ะเนาะนั่นเดเป็นองอองค่ะจุก้าค่ะเป็นลิปเห็นในโอ้ยกอกเขาแค่ดอเฮ็ดปันไลค์เชียร์ที่ Facebook Page อย่าก็ Subscribe ที่อยู่จุ่มสิกำค่ะเนาะ อาค่ะเฮาค่ะมาตีลืมขึ้นอันเป็นตัวที่องในออนตั้งค่ะ องในก็เฮาค่ะตีล้อ อาตึดสองงาแพทอง อาตึดสองงาแพทอง เฮาค่ะมาเราทอจำกันค่ะเนาะ อาตึดสองงาแพทอง อาตึดสองงาแพทยักอง อาตึดสองงาแพทยักจำอง อาตึดสองงาแพทจำนาอง อาตึดสองงาแพทจำเตออง อาตึดสองงาแพทยักขึ้นอง อง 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 กาตึดสองงาแพทกง กาตึดสองงาแพทยักกง กาตึดสองงาแพทยักจำกง กาตึดสองงาแพทจำนากง กาตึดสองงาแพทจำเตอกง กาตึดสองงาแพทยักขึ้นกง กง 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 ขง คง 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 งง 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 จง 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 สง ส่ง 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 หยง หยง ยง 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 ตง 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 ถง ถง ทง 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 หนง หนง นง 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 ปง ป่ง ปง ปง ป่ง ปง ผง ผง พง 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 ฝง ฝง ฟง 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 มง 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 ยง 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 หลง หลง รง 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 หลง หลง ลง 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 วง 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 หง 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 อะค่ะตัวที่โอในก็ลืมกับปันขึ้นเอาค่ะเนาะกำไรมาแทงตัวที่อองในค่ะ อาหอยงาแพทออง อาหอยงาแพทออง มารีเป็นกันค่ะเนาะ อาหอยงาแพทออง อาหอยงาแพทยักอ่อง อาหอยงาแพทยักจำอ่อง อาหอยงาแพทจำนาอ่อง อาหอยงาแพทจำเตออ่อง อาหอยงาแพทยักขึ้นออง ออง อ่อง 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 ออง กาหอยงาแพทกอง กาหอยงาแพทยักกอง กาหอยงาแพทยักจำกอง กาหอยงาแพทจำนากอง กาหอยงาแพทจำเตอกอง กาหอยงาแพทยักขึ้นกอง กอง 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 ของ ของ ข้อง คอง ข้อง คอง งอง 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 จอง จ่อง จ้อง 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 จอง သွင် သွင်ႇ သွင်ႉ သွင်း သွင်ႉ သွင်ႇ။ ၺွင် ၺွင်ႇ ၺွင်ႉ ၺွင်း ၺွင်ႉ ၺွင်ႇ။ တွင် တွင်ႇ တွင်ႉ တွင်း တွင်ႉ တွင်ႇ။ ထွင် ထွင်ႇ ထွင်ႉ ထွင်း ထွင်ႉ ထွင်ႇ။ ၼွင် ၼွင်ႇ ၼွင်ႉ ၼွင်း ၼွင်ႉ ၼွင်ႇ။ ပွင် ပွင်ႇ ပွင်ႉ ပွင်း ပွင်ႉ ပွင်ႇ။ ၽွင် ၽွင်ႇ ၽွင်ႉ ၽွင်း ၽွင်ႉ ၽွင်ႇ။ ၾွင် ၾွင်ႇ ၾွင်ႉ ၾွင်း ၾွင်ႉ ၾွင်ႇ။ မွင် မွင်ႇ မွင်ႉ မွင်း မွင်ႉ မွင်ႇ။ ယွင် ယွင်ႇ ယွင်ႉ ယွင်း ယွင်ႉ ယွင်ႇ။ ရွင် ရွင်ႇ ရွင်ႉ ရွင်း ရွင်ႉ ရွင်ႇ။ လွင် လွင်ႇ လွင်ႉ လွင်း လွင်ႉ လွင်ႇ။ ဝွင် ဝွင်ႇ ဝွင်ႉ ဝွင်း ဝွင်ႉ ဝွင်ႇ။ ႁွင် ႁွင်ႇ ႁွင်ႉ ႁွင်း ႁွင်ႉ ႁွင်ႇ။ ဢၶႃႈ กำในก็ตัวที่อ่องในก็ไลเลเพนกับปาน้องค่ะเนาะแค่นอป้ามุมมองแทงตัวแพทเสียงหลังงาแพทตัวลื่นสุดสองตัวสิกำค่ะ มือสึงค่ะ。